สวัสดีครับผมวันนี้เรา จะพาไปหาดแสนตอกันนะครับผม ภาพบรรยากาศระหว่างการเดินทางครับผม โอ้ยอันนี้เข้า เขื่อนปากมูลนะครับผมทางลัด ไปแสนตอนะฮะ บรรยากาศดีมากครับ โอ้น้ำเยอะมาก เขาปล่อยน้ำครับน้ำเลยเยอะ มาตัดมาอีกทีก็ถึงแล้วนะครับ หาดแสนตอ โอ้โห โมเมนทาลีครับผม เอาลงไปเช็คอินนะครับ ลงไปเช็คอินเช็คเอาท์หน่อยว่าถึงแล้ว ครับก็ พากัน ขนของลงมาข้างล่างครับเตรียมกางเต็นท์นะฮะ ทะเลจัดจัด แนะนำให้มาครับแนะนำให้มา ครั้งหนึ่งในชีวิตฮะโอ้โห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  ขอ มานั่งให้ปลากัดเท้าเล่นนิดหนึ่งครับ ดูให้ชมความสวยงามครับ ภาพอาจจะแตกนิดนึงครับผมขออภัยครับ อี โอ้ชิวไป
แสงมาเสียง
ตกค่ำมาเลยทำในกินครับผม แซ่บนัวๆกันไปครับ
เชื่อมเนี่ย
อิ่มไปหนึ่งมือฮะ
ไม่เกี่ยวเบิดอ่ะโอ้ย ไม่เกี่ยวเลยเอา
โอ้ยอิ่มกินอิ่มแล้วลงมานั่งเล่นข้างล่างครับผม โอ้โหดังไฟตอนฝนตก มาตรฐานครับฝีมือฮะ บายสั่งนัดสจสูงเนิน กางเต็นท์นอนครับ ไปครับชมกันต่อ ครับบรรยากาศครับ มาฝากนิดนึง ชิวไปครับ
เข้าใจสักคน
สักครั้งในชีวิตวะไอ้เหี้ยที่เราจะลองเดินขึ้นมาอะไรเงี้ยเดินกับเพื่อนเอาจริงปะเดินไปด่ากันไปบ่นกันไปเนี่ยนั่นคือความสนุกของมันเว้ยมันไม่มีใครทิ้งใครแล้วก็มากับเพื่อนแล้วมันจะวัดเลยว่าเพื่อนของคุณเป็นเพื่อนที่แท้จริงของคุณหรือเปล่า
ฉันจะรักเธอ ในทุกการเปลี่ยนแปลงของใจ ในทุกการเคลื่อนไหว ผลิใบ เป็นฤดูใหม่